ครับผมอยู่กับผมช่องแสบเนินพาสามสามนะครับผม เมื่อสักพักก็ถ่ายรถดัมซิ่งน้าเขียวแกดำไปนะครับตอนนี้ก็ ให้น้าเขียวมา
ไหน
แก้ทรงเจ้ากะทินะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับแกก็ได้ว่างทำแล้วครับผม ต้องเอาเงิน เอาเงินยัดใส่ปากก่อนครับแกถึงจะทำครับ
หน้า หน้าคอเจ็บบังเลย
เออพอ
เอาคืนไปดีกว่ามั้ง
พอ พอไม่ได้เงินไม่ได้เงินงานไม่เดินครับ
กลัวตังเข้าเครื่องมือถือ
โอ้ย อายเลยเคี้ยวอายเลยวะเฮีย เคี้ยวทางเขาอะไรเนี่ยไปแล้วทางนั้นยกเลยเนี่ย
ฐานยังไงขึ้นฐาน
เลี้ยงข้าวเลยนะน้าเขียวมีตังค์แล้วอ่ะน้าเขียวผมไปหมดตัวเลยอ่ะ นี่ครับน้าเขียวแกดำก็ จัดทรงจัดสเปคให้ใหม่ครับ ส่วนพี่ติ๋มก็นะครับเร่งทำ อี ยี่สิบสี่อยู่ครับผม เมื่อเช้าเจ้าของมาดูอยู่ครับเจ้าของถูกใจมากครับผม
จ่ายตังค์เลยครับ
จ่ายตังค์บอกเอาตังค์อีกไหมครับโอ้ยัดใส่มืออย่าเลยครับจะจ่ายอย่างเดียวเลยครับพี่ติ๋มบอกพอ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  <laughs> เดี๋ยวได้ตังค์เดี๋ยวได้ตังค์หมดแล้วมันรู้สึกใจหายเวลาเขามารับรถ ใช่ไหมลูกพี่
วันนี้เขาให้ตังค์หมดเลยนะท้อแท้เลย
<laughs> ท้อแท้ ให้ตังค์มาแล้วท้อแท้
ฮะ
นี่ไง
เออ
เออ
เขาดิบเหยียดเหยียดเอาแม่บอกบอกยังไม่เอาไม่เอาก็โอนเลยว่ะไอ้เจ้าเราบอกเว้ยกู
โอนเลย ท้อแท้เลย
ท้อแท้เลย
<laughs> แต่เงินหมดแล้วอ่ะ
หมดแรงจะทำ
นั่นนี่โอนโอนเหลือโอนให้ค่าภาษีอะไรเนี่ย
ครับรับขัดสี
ไปแล้วมือให้ตังค์มันไปแล้วเนี่ย
อ้าวไปแล้วนะ
เนี่ยหายไปน่ะเออ
ฮะ
เมื่อกี้เคลียร์ตังค์ให้มันเลยว่าหลุดเต้นเอามามาก็มาเคลียร์
นี่แท่นไฮดรอลิก
ตังค์ไว้กับพี่เดี๋ยวว่าพี่ไอ้เหี้ย
นี่ครับ ที่จะมาใช้งาน
ว่าจะให้
เดี๋ยวมีทำตรงซุ้มล้อนะครับผม
ไททันขาวกูเลย
ตรงซุ้มล้อนี่ก็รื้อรอนะครับ
ขึ้นได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ตรงนี้ก็รื้อนะครับ มีไม้ น่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมของแกนะครับผม ช่วงนี้
เอ้ยเกี่ยวยันไปไหนหมด
เนี่ยนะเขียว
ครับ
ไม่ได้รู้มาแต่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เข้าเนี่ยนะเขียวเห็นปะ คอนโซลอ่ะ
อืม
มันเข้าไม่ถึงผม
เดี๋ยวผม จัด ให้จัดให้
ครับ เดี๋ยวนะเขียวจัดให้ครับแล้วก็มีตรงนี้ที่มันห่าง นี่นะครับ เดี๋ยวจะแก้ดันให้มันมานะครับ ให้มัน เสมอกับข้างนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ที่มันห่างร่องนี้นะครับ ที่มันห่างอยู่ ต้องถึงมือนะเขียวเนี่ยนะเขียวไหมร่องนี้ก็ห่างเนี่ย นิ้วแมง นิ้วโป่งซอดได้เลยแต่ข้างนู้นข้างนู้นนี่แย่ไม่เข้าอ่ะ แผ่นไฮดรอลิก ใช้งานไหนมานะเขียว
อ๋อก็ลองขึ้นแล้ววัดดูมันจะพอไหม ว่ามันมันไม่หมดแค่นี้
นี่ทำงานต้องแบบนี้ครับผม มีทดลองมี ทดสอบ นี่ครับ เขียวแกดำครับผมฝากติดตามได้นะครับผมผลงาน รถดัมซิ่งนะเขียวแกดำครับ วันนี้ดึงตัวมาทำรถตู้กันครับ วัดแล้วครับ ก็คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีแก้ตรงซุ้มล้อ ประตู ล้อด้านหน้านะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไงคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพาสามสามผมวันนี้ มาแก้ทรงจัดทรงเจ้ากะทิใหม่นะครับผมยังไงก็ ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม